ผมลองท้าทาย ห้า ท่ายากของมือกีตาร์ในประเทศไทย ลองมาดูกันครับว่าผมจะทำได้หรือเปล่า สวัสดีครับ เมื่อไม่นานมานี้ผมได้เห็นการเล่นกีตาร์แบบท่ายากๆ ท่าเทพๆของมือกีตาร์ในไทยเนี่ย แล้วผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเราเล่นเนี่ยจะเล่นได้ไหมนะครับ ก็เลยลองเก็บลิงก์มาเรื่อยๆนะครับ เก็บลิงก์ใน YouTube เนี่ยแหละครับ แล้วก็วันนี้ได้โอกาสดีนะครับ ผมจะสามารถแกะและก็เล่นได้ในคลิปนี้หรือเปล่านะครับ ก็ เป็นของ Thetoy กีตาร์สวยมากเลย หน้าผม cover ไม่ได้นะ โอ้ อ๋อ นั่นสายแหก ไม่กลัวตกหรือไงวะ จะแกะท่านี้เลยไหม ทอยทอยกีตาร์คุณหนัก ต้องเล่นเพี้ยนหน่อยๆหรอ โอเค เดี๋ยวเรา เอาสักครึ่งหนึ่งก่อน โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ เอาสักประมาณหนึ่งนะ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าแกะสดเลย โอเค โอเค ผ่าน ผมให้ตัวเองผ่าน ต่อไปเป็นน้องกันนะครับ ก็เป็นการโชว์ปิดตาเล่นกีตาร์นะครับ ผมก็จะ cover แล้วก็ลองเล่นตรงท่อนที่น้องเขาปิดตาดูนะครับ
โอปกัมสไตล์
มาแกะ ปิดตาซ้อม ได้ไหม กระเป๋าโกดอก ไม่เห็นจริงๆเลย ผมเห็นจมูกผมนิดนึงอะแต่ไม่เห็นกีตาร์ <laughs> โอ้ยมืดชิบหายชีวิต ทำอะไรอยู่เนี่ยปิด อืม แม่งหัวจะปวด โอเคครับ โอเค น้องกันผม ผมผมให้ตัวเองผ่านแล้วกันนะครับ โอเค กินก่อนไม่ไหวแล้วหิว อ่ะต่อไปก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นอาจารย์ในตำนานนะครับ เป็นหนึ่งในครูที่ผมได้เรียนกับแผ่น วี ซี ดี ด้วย รู้จัก วี ซี ดี ไหมลูก วี ซี ดี หรือ ดี วี ดี วะ วี ซี ดี สิ นะ ก็ ท่านอาจารย์แดงนะครับ เบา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  เอาเอาท่อนแรกให้รอดก่อน อ๋อ แก drop E flat โถ เป็นโซโล่ที่คุณห้ามหลุดแม้แต่วินาทีเลย ถ้าหลุดปุ๊บ คุณหลุดโครงสร้างทั้งเพลงเลย
โอ้โฮ เรียกได้ว่าเร็วท่วงทีทันเวลา
ดูดูโอ้โหต้องยอมรับจริงๆนะรวดเร็วปราดเปรียว
แหม มา มาเร็ว นะ
ถูกต้อง
มาเร็ว
ใครที่อยากเล่นสไตล์อาจารย์แดงเนี่ย คือคุณต้องฝึกในเรื่องของเอ่อ โน้ตสามพยางค์แบบ เรียกว่าไง ที่เป็นสามนิ้วติดกันเยอะๆ เท่าที่ผมดูนะอาจารย์ แล้วก็ฝึกแบบฝึกฝึกไล่ไปเรื่อยทุกช่อง โอ้ย โอเค พอได้ครับ ไปต่อ ไปครับ เราไปเลเวลต่อไปกัน พี่ Popthesun เป็นกลับหลังเหมือนกัน แต่เป็นกลับหลังที่โหดกว่านะครับ อ่ะ ลองดู
ดูไม่ทัน
พอพอพอเอาแค่ท่อนที่ ที่กูเลือกไว้จริงๆแล้วเนี่ย ชี้ด้วย ไป ผมกำหนดไปว่า จะพยายามทำให้จบภายใน คืนนี้ นะครับ โอ้ยพี่ป๊อป
A few moments later.
ผมไปพักมา แล้วก็ตอนเนี้ยผมจะต้องย่อย อ่า ลิกที่พี่ป๊อปเล่นจริงๆ นึกว่าจะไม่ทันเวลาในการทำคลิปผมนะครับ เพราะว่าเที่ยงคืนเนี่ยต้องพักผ่อนแล้วนะครับนะ ประเด็นที่ผมจะบอกเนี่ยก็คือพอที่เรากลับหลังเล่นเนี่ยความยากมันแบบเหมือนเพิ่มไปอีกระดับหนึ่งเลยนะ อาจจะไม่ถึงคูณสองแต่ว่าภาพผมไม่เห็นกีตาร์ผมยังพอลูบๆคลำๆได้ แต่ตำแหน่งในการเล่นเนี่ยและการที่ผม ไอการที่มาแบกบนไหล่เนี่ย ปกติไม่ทำไงอย่างเงี้ย โอเคเราเป็น feeling ตัวเองดู มาพี่ป๊อปสักทีมา หรือว่าต้องยืนวะ อ๋อ สลับซ้ายขวาเล่น โอเคผมจะแกะแล้ว cover ผมต้องสลับซ้ายขวาแบบพี่บอลด้วยนะครับ โอเคผมได้คอร์ดคร่าวๆแล้ว ประเด็นต่อไปคือเราต้องสะพายกีต้าร์แล้วฝึกสลับกีต้าร์ต้องยืนแล้วตอนนี้ โอเคครับ ต่อไปก็เป็นการแกะว่าแกะคว่ำแล้วเล่นยังไง ประมาณนี้ อ่ะฟัง เดี๋ยว
Nope.
ผมมันไม่ไปอ่ะ คือ อันนี้คือสาย จะต้อง <coughs> อ๋อ พี่บอลสะพายโคตรต่ำเลย โอ้โห ถ้าที่ผมดูนะ ปิกอัพเนี่ย ตัวเนี้ย ต้องอยู่ตรงตรงเป้า นี่ปรับสูตรสายสะพายแล้วนะ โอ้ย พอนี้เสร็จ body จะต้องดามด้วยขาขาซ้ายเหรอ กูทำอะไรอยู่เนี่ย ถ้าเราจับ power chord แบบ โอ้โหชีวิต จับยังไงวะ แกก็จับ power chord แต่แต่มันยากมากที่จะคุณจับ power chord กลับด้านแล้วโก่งนิ้ว เพราะถ้าโก่งนิ้ว คือ อย่างเงี้ย แต่เป็นอีกมือขวา มึงเข้าใจไหม มึงก็จับอย่างนี้ไปเลย คือใช้นิ้วโป้ง มึงจะใช้นิ้วโป้งทำไมวะเดี๋ยวถ้าสมมติมันทาบ เอาทีละโน้ตก่อน โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขออภัยที่การท้าทายอันไหนที่ผมทำไม่ได้นะครับ ก็ ทำไม่ได้จริงๆครับนะ <laughs> ก็ไม่อยากจะอ้างเรื่องเวลานะครับ ตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้วนะครับ จะต้องไปนอนนะ ถึงจะมีเวลามากกว่านี้ผมก็คิดว่าผมคงต้องใช้เวลากับอ่าลูกโซโล่แบบกับหลังของพี่ป๊อปอีก หลายวันเลยนะครับนะ หรือการจะกลับด้านในแบบของ พี่บาสหรือพี่บอล <laughs> บางแก้วเนี่ย เออแบบไม่รู้จะทำยังไงเราแกะได้แบบปกติ แต่พอกลับด้านเราทำไม่ได้เลยนะครับ อย่างของน้องทอยเนี่ยพอพอ <laughs> พอกูกูก็จะไม่ไหวอยู่ <laughs> ถือว่าเป็นสนุกสนุกกันนะครับนะ โอเคครับ ถ้าเกิดอยากให้ผมลองท้าทายอะไรอีกเกี่ยวกับกีตาร์ดนตรีนะครับ หรือเรื่องอื่นๆอ่ะขออยู่ในวงวงดนตรีนี้ก่อนนะครับนะ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างด้วยนะครับนะ คลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับนะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูกันมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ และกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube เลยนะครับ ติดตามกันไปนานๆนะครับผมนะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ